ในตอนที่ตัด section สามารถวัดความยาวได้ไหมวัดได้ป่ะ
โอเค อ่า
มันวัดได้ไหมไม่เคยไม่เคยลอง
อ่าปกติวัดได้นะ หรือเปล่าเดี๋ยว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 ลองดู ผมมี part ตัวนี้ขึ้นมา
นี่ไงเราไม่รู้เราต้องลอง
นะครับ
แล้วทำไมเพื่อนเราไม่ลองอ่ะ
อืม
ก็คงลองแล้วแต่มันไม่ได้ไงพี่ โอเคผม section นะเอาตัด
มาถามเราทำไมเนี่ยคำถามง่ายๆ
ตัดตรงกลางไปเลย คือคือเขาอาจจะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้ว
เหรออ๋อมันวัดได้ไหมอ๋อมันกดตกลงมันมี
คือมันจะวัดยังไงอ่ะ
option ไหมอย่างนี้เหรอ
เนี่ยอ่าสมมติผมผมอยากรู้ว่าความความสูงตรงเนี้ยเนี่ย กับตรงเนี้ยเท่าไหร่เนี่ยผมวัดไม่ได้อ่ะ
อ๋อแล้วทำยังไงอ่ะ
อ่าทำยังไงใช่ไหมมีนิดนึงนะครับในส่วนของตัว option นะครับของตัวคำสั่ง section
ครับ
นะครับเลื่อนแท็บตัวนี้ลงมานะครับ
อืม
อ่านี่นี่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นคำสั่ง graphic only section นะครับ
อืม
อ่าเราติ๊กออกนะครับ กดติ๊กถูก สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาก็คือเส้นเอ็ด
ครับ
เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง ตัว measure ในการวัดได้แล้ว
อ๋อแค่นี้เอง
ใช่เพราะว่าอันนี้เจอเยอะเลยนะครับ
แล้วตรงไหนตรงไหนขอจริง ขอจริง
ก็คือจะอยู่ในส่วนของตัว section view นะครับ
ครับ
อ่ากดใหม่นะครับ
ปึ๊บ
แล้วก็เลื่อนตัวนี้ลงมานะครับ จะอยู่ตรงแถบๆตรงนี้
นี่ Graphic only section
อ่า graphic only section นะครับ คือถ้ามันติ๊กถูกอยู่เนี่ย มันเหมือนมันจะเอาเส้นตัวเส้นเอ็ดออก มันจะทำให้เราเลือกเลือกบอกขนาดไม่ได้
อ่า ไม่ได้
อืม
ประมาณนั้น
ก็คือดูดูดูรูปร่างอย่างเดียวไม่สามารถที่จะไปเช็ค
ใช่
geometry ต่างๆได้
คือแต่คือถ้าเราจะวัดด้านนอกเนี่ย มันก็สามารถที่จะวัดได้ไงแต่กรณีนี้คือแบบ
ครับ
user อาจจะ
คือวัดส่วนที่โดนตัดออก
อ่า ใช่
ก็แล้วแต่จะเอาไปใช้ทำอะไรไม่รู้แหละ
ใช่
ครับ
แต่ทำด้วยวิธีนี้นั่นเอง
อืม
ครับผม
โอ้โหแค่นี้เอง
แต่แต่ไม่ใช่ว่าติ๊กไว้ตลอด
ไวๆ
เออมันมันหนักนะเวลามันนี่
มันอ่า
สมมติสมมติโมเดลเรามันเยอะๆไอ้ component มันเยอะมันตัด
โอ้เนี่ยมันจะ
มันจะ
คือสร้างเส้นเอ็ดมาทั้งหมดเลย
อย่างเขียนเครื่องเครื่องจักรมาเป็นหมื่นชิ้นอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่แล้วเวลามันจะหมุนหมุนแล้วมันก็จะแบบมีอาการแหลกๆบ้างนิดหน่อย
อืม ใช่
ครับผม
เพราะงั้น
แต่พอพอติ๊กกราฟิกไว้อย่างเป็นหมื่นชิ้นนี่เร็ว
โอ้
ครับ
นะครับแต่ถ้าติ๊กไว้นี่รู้เรื่อง
ก็ช่วยช่วยในส่วนของความเร็วของการประมวลผลได้นะพี่นะ
ใช่
อ่ะ
อืม
ประมาณนี้ห้าข้อแล้วโหง่ายวันนี้
ไวครับไว